พระเจ้าคะ ฉันจำเป็นจะต้องเขียนหนังสือเล่มนี้จริงๆหรือเปล่าคะ ถ้าไม่ทำจะเป็นยังไงเหรอคะ บอกตรงๆว่าการที่จะเขียนหนังสือเล่มนี้นั้นทำให้ฉันเครียดและมีความกลัวขึ้นมาทันทีเลยค่ะ อะไรบ้างล่ะที่เธอกลัว ก็ฉันไม่ใช่นักเขียน ไม่ใช่คนมีความรู้อะไรเลย ฉันอ่อนทางการใช้ภาษามาก ถึงมากที่สุด ฉันพูดผิดพูดถูกบ่อยๆ ใช้คำต่างๆก็ผิดบ่อยๆ และยิ่งต้องให้มาเขียนเป็นร้อยๆหน้าแบบนี้ ฉันจะทำได้ยังไงกัน ฉันกลัวไปหมด กลัวคนอื่นจะหาว่าฉันบ้าหรือเปล่า ที่คุยกับพระเจ้าได้ แถมยังคิดว่าตัวเองเป็นคนคนนั้นอีกด้วย ฉันอาจจะโดนต่อว่า อาจจะโดนวิจารณ์ และสิ่งที่ฉันกลัวที่สุดก็คือ ฉันกลัวว่าทั้งหมดนี้จะไม่จริง ฉันกลัวว่าฉันอาจจะบ้าไปแล้วจริงๆก็ได้ ถ้าการที่เธอสามารถสื่อสารกับพระเจ้าได้ แล้วจะถูกเรียกว่าคนบ้า แล้วก็ ฉันว่ามันก็คุ้มนะ เพราะ 1. เธอจะเป็นคนบ้าที่มีที่ปรึกษาที่ดีที่สุดในโลก 2. เธอจะกลายเป็นคนบ้าที่ฉลาดที่สุดในโลก และ 3. เธอจะเป็นคนบ้าที่มีความสุขที่สุดในโลก และอันที่จริงฉันก็ชอบนะ คนบ้าๆน่ะ ถ้าเธอไม่ถูกหาว่าบ้า ถ้าเธอไม่เคยสงสัยตัวเองบ้าหรือเปล่า เธอก็จะไม่สามารถเป็นคนที่มานั่งเขียนอยู่ตรงนี้ได้หรอก ส่วนเธอจะเขียนหรือไม่เขียน อยากจะทำอย่างไรก็ตามใจเธอเลย เรามาอยู่ที่นี่ตอนนี้ ก็เพราะเจตจำนงของเธอและฉัน ถัดจากนี้ไปเธอจะตัดสินใจอย่างไรก็ตามใจเธอ ฉันไม่ก้าวก่ายและไม่บังคับ ก็ฉันไม่มีมือที่พิมพ์ได้เหมือนเธอนี่ ฉันถึงต้องมานั่งคุยกับเธอ ขอให้เธอพิมพ์มันออกมาอยู่นี้ไง พระเจ้าไม่มีมือ พระเจ้าก็อยู่ในมือฉันด้วยนี่ล่ะ ถ้าท่านอยู่ก็ช่วยพิมพ์ให้หน่อยได้ไหม พิมพ์ไปเท่าที่อยากจะพิมพ์เลยนะคะ ฉันจะไม่ห้ามเลย ได้เลย ฉันจะพิมพ์เท่าที่อยากจะพิมพ์ เว้นเสียแต่ว่าเธอจะสั่งให้มือหยุดทำงาน ซึ่งมือพระเจ้าก็จะหยุดตามคำสั่งเธอทันที เห็นไหมล่ะว่าสุดท้ายเธอก็เป็นคนตัดสินใจอยู่ดี นั่นละว่าจะเขียนต่อหรือไม่ แต่ฉันขอแนะนำให้เธอเขียนให้มาก ใช้เวลากับการเขียนให้เยอะ ทำให้เร็วก่อนที่ความคิดและจิตสำนึกเธอจะตามทัน เพราะเมื่อไหร่ที่เธอใช้ความคิดและจิตสำนึก ที่ยังไม่ได้รับการพัฒนาเป็นตัวนำ เมื่อนั้นทุกสิ่งในชีวิตเธอจะทำได้แค่ครึ่งๆกลางๆเท่านั้น ตัวอย่างมีให้เห็นแล้วหลายครั้งในชีวิตของเธอ เธอมีชีวิตแบบครึ่งๆกลางๆมาตลอด เริ่มแรกเธอใช้ความเชื่อและความรักเป็นแรงขับเคลื่อนในการทำสิ่งต่างๆ ซึ่งเป็นสิ่งดี ต่อมาเจ้าความคิดและจิตสำนึกเริ่มรู้ตัวว่ากำลังถูกแย่งงานไป เจ้าความคิดและจิตสำนึกเลยบอกว่าใช้งานฉันสิ ใช้ความคิดสิ ใช้จิตสำนึกสิ เธอเลยเริ่มใช้ความคิดและจิตสำนึกมากขึ้น ซึ่งส่วนใหญ่เจ้าความคิดและจิตสำนึกที่ยังไม่ถูกพัฒนาจะชอบสร้างความกลัวให้เธอบ่อยๆ ก็จริงอย่างที่ท่านว่านะคะ ชีวิตฉันเป็นแบบนั้นจริงๆ เป็นแบบครึ่งๆกลางๆ เพราะใช้แต่ความคิดและจิตสำนึกที่ยังไม่พัฒนา นำทางชีวิตมากเกินไปแล้ว สมมุตินะคะว่าถ้าฉันไม่เขียนหนังสือเล่มนี้จะเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ ข้อแรก เธอจะสงสัยตัวเองไปตลอดชีวิตนะสิว่าทำไมตอนนั้นถึงไม่เขียน ข้อ 2 เธอจะกระวนกระวายใจ อึดอัด และสับสนในตัวเอง เพราะเธอได้รับความรู้ต่างๆจากฉันทุกวัน จนอัดแน่นไปหมด แต่ถ้าเธอเขียนมันออกมา เธอจะรู้สึกโล่งสบาย และจะเริ่มกระบวนการกลับมาเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่ และจะมีพื้นที่ใส่ข้อมูลมากขึ้นอีกด้วย ข้อ 3 เธอก็จะหาเรื่องเขียนหนังสืออีกอยู่ดีนั่นล่ะ และก็ไม่เสร็จเหมือนกัน ข้อ 4 เธอจะล้มเหลวอีกครั้ง เพราะเธอไม่บรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งเจตจำนงไว้ เมื่อนานมาแล้วว่าจะเขียนหนังสือเล่มนี้ นั้นเท่ากับว่าเธอทำให้ชีวิตตัวเองเป็นแบบครึ่งๆกลางๆอีกครั้ง เริ่มแรกไม่ใช่เจตจำนงของฉันหรอกนะ ที่จะให้เธอเขียนหนังสือเล่มนี้ แต่มันคือเจตจำนงของเธอเอง ที่ต้องการพิสูจน์ว่าเธอคือใคร ต่อจากนั้นฉันก็แค่นำทางเอาประสบการณ์ถึงสิ่งที่เธอเป็นมาให้เธอได้ทำ และมันก็เริ่มจากการเขียนหนังสือ หนังสือที่บอกและยืนยันกับตัวเธอเองว่า เธอคือใคร หนังสือเล่มนี้คือเจตจำนงของฉันเหรอคะ ทำไมฉันจะต้องเขียนหนังสือ ทั้งๆที่ไม่ถนัดด้วยล่ะคะ ฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะต้องเป็นนักเขียนหรือผู้รู้อะไรแบบนั้นเลย ไม่มีใครที่สามารถทำอะไรได้ โดยที่ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนั้น ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำก็ตาม เพราะเธอคือผู้ตื่นและรู้แจ้งในสัจธรรม เธอจึงต้องมาเขียนหนังสือที่จะปลุกคนให้ตื่น และบอกสัจธรรมอยู่นี่ไง แต่ไม่ได้หมายความว่าการเขียนจะเป็นเพียงสิ่งเดียวที่เธอจะทำหรอกนะ การเขียนเป็นเพียงกระบวนการแรกในบรรดากระบวนการทั้งหมดที่เธอจะใช้เป็นวิธีการปลุกและเผยแพร่สัจธรรมของเธอ และเพื่อเป็นการย้ำเตือนยืนยันให้ตัวเธอเองรู้ว่าเธอคือใครอีกด้วย กระบวนการต่อไป เธอก็กำลังเริ่มทำมันแล้ว ซึ่งเราจะมาคุยกันอีกครั้งในหน้าอื่น ฉันเนี่ยเหรอ ฉันเป็นผู้ตื่นและรู้แจ้งในสัจธรรม เป็นยังไงคะ ท่านช่วยอธิบายเพิ่มเติมได้ไหมคะ ฉันว่าคนอื่นคงอยากรู้เหมือนกัน ฉันจะอธิบายอย่างคร่าวๆ เพราะถ้าอธิบายเรื่องนี้ทั้งหมดคงต้องใช้กระดาษสักพันใบ และจะเข้าใจเรื่องนี้ยากมากทีเดียว